เราอาจเคยมีประสบการณ์ใส่รองเท้าที่เล็กเกินไป มันบีบเท้า เจ็บทุกย่างก้าว แม้จะพยายามเดินก็ไม่อาจเป็นสุขได้เลย แต่หากเปลี่ยนมาสวมรองเท้าที่พอดี ก้าวเดินก็เป็นอิสระและสบายใจขึ้นมาก เช่นเดียวกันกับจิตใจ หากใจของเราคับแคบ ถูกบีบรัดด้วยความอิจฉา ความโกรธ ความเห็นแก่ตัว ก็ไม่ต่างอะไรกับการใส่รองเท้าที่เล็กเกินไป เพราะทุกครั้งที่เคลื่อนไหว ทุกครั้งที่พบเจอสิ่งรอบตัว ใจเราจะเจ็บปวดอยู่เสมอ ใจที่คับแคบ คือใจที่ไม่รู้จักเปิดกว้าง ใจที่มักจะคิดว่า ฉันสำคัญกว่า หรือทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่ฉันต้องการ ใจเช่นนี้มักเปรียบเทียบกับผู้อื่น เห็นใครได้ดีกว่าก็ทนไม่ได้ พอเห็นคนอื่นมีความสุข กลับกลายเป็นความทุกข์ของตนเอง เปรียบเหมือนคนที่เดินทางไกล แต่เลือกใส่รองเท้าที่เล็กจนบีบเท้า ก้าวแรกก็เจ็บ ก้าวต่อไปก็ทุกข์ และยิ่งเดินไกลเท่าไหร่ ความเจ็บปวดก็ยิ่งสะสมทวีคูณมากขึ้น จนบางครั้งถึงกับหยุดเดินต่อไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งที่ใจคับแคบสร้างขึ้น ตรงกันข้าม ใจที่กว้างขวาง เปี่ยมด้วยเมตตา เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ยอมรับได้ว่า ทุกคนต่างมีเส้นทางของตนเอง ใจเช่นนี้ไม่คับแคบ ไม่อิจฉา ไม่บีบรัดใคร และไม่บีบรัดตัวเองด้วย เมื่อนั้น ความสุข ความสงบจึงเกิดขึ้น คนโบราณกล่าวว่า น้ำที่เต็มแก้วย่อมไม่สามารถรับน้ำใหม่ได้ ใจที่คับแคบก็เช่นเดียวกัน เต็มไปด้วยอัตตา เต็มไปด้วยความยึดถือ จึงไม่อาจรับความจริง ไม่อาจรับความสุขที่แท้จริงเข้ามาได้ แต่ถ้าเราเทน้ำเก่าออก เปิดพื้นที่ว่างในใจ ก็เหมือนกับเปลี่ยนมาสวมรองเท้าที่พอดี ใจจะเบาสบาย เดินไปทางไหนก็คล่องแคล่วว่องไว พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ จิตที่ฝึกจนเปิดกว้าง ไม่คับแคบ ย่อมรู้จักให้อภัย รู้จักวาง รู้จักมองโลกด้วยความเข้าใจ เมื่อเรามีเมตตาต่อผู้อื่น ใจก็เหมือนได้สวมรองเท้าที่พอดี ไม่บีบ ไม่เจ็บ ย่างก้าวก็เป็นอิสระ ดังนั้น การฝึกใจให้กว้างขวาง คือการฝึกปล่อยวางความอิจฉา ฝึกละความยึดมั่น ฝึกมองผู้อื่นด้วยความเมตตาแทนการแข่งขัน แก่งแย่ง เมื่อใจเรากว้างขึ้น เราจะเห็นว่าโลกนี้ไม่ได้น่าอึดอัดเหมือนเดิม ทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวดก็คลายลงได้ สรุป รองเท้าที่เล็กเกินไปทำให้การเดินทางทุกก้าวเป็นความเจ็บปวด ใจที่คับแคบทำให้ทุกวันในชีวิตกลายเป็นความทุกข์ แต่ถ้าเราเลือกที่จะใส่รองเท้าที่พอดี เลือกที่จะฝึกใจให้กว้างขวางและเปี่ยมด้วยเมตตา ชีวิตก็จะเดินต่อไปอย่างเบาสบาย ดังพุทธวจนะที่ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมื่อใจเราเปิดกว้างด้วยเมตตา ความเจ็บปวดที่เคยบีบรัดก็จะคลายออก กลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขแท้จริง